สวัสดีค่ะ เข้าป่าตักบลูเบอร์รี่กันอีกวัน วันนี้มาสามคน ป้าก้อยไม่มา ป้าก้อยติดธุระ ลงบ้าน <laughs> เป็นจูซกกลับบ้านเลย ไปค่ะ เห็นเห็ดก็สิเก็บเห็ดไปนำจ้ะ
เห็นอะไรก็เก็บ
เก็บอะไรก็เก็บอันนั้น เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า จ้า ทางขึ้นไปเก็บผลไม้เฮา เห็นแล้วจ้ะ เก็บ ดีจ้า สมเฮากับตัก ตีได้ทางกว่าแล้วจ้ะ มา 1 ชั่วโมงเนาะ พี่หวานอยู่นู่น บรรยากาศวันนี้อึมครึมอึมครึมค่ะ ตัวหินหลายหลายพี่น้อง กัดเจ็บขนาดจ้ะ ดูนะ อากาศเหมือนฝนจะตกจ้า วิวหมู่บ้านตีเนาะ บลูเบอร์รี่กัน นะ ได้ยินเสียงซ่วงซางซ่วงซาง เมื่อวานหนูได้น่าจะประมาณ 13 ไม่ถึงหรอก 15 เพราะว่าไซส์ออกก็จะ 2 โลแล้วอะ มีแต่ลูกเขียว <laughs> จ้า หลังจากที่กลับมาจากตักบลูเบอร์รี่เนาะค่ะ ก็ฟ้าวเข้าป่าเลยจ้ะ เดี๋ยวจะบ่ได้เข้าเนาะ พ่อใหญ่จะไปหาหมอจ้ะ นี่ วันนี้สงสัยจะได้เก็บเห็ดป่นนะคะ พ่อใหญ่ไปหาหมอกะเลยเดี๋ยวเลาะหลังบ้านจ้ะ ไปไกลบ่ได้เนาะ เพราะว่าเฮามีลูกน้อยจ้ะ เนี่ยเห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ก็คือเห็ดตีจ้ะ นี่ เอาไปป่นจักหน่อยจ้ะ เห็ดหนังไก่ที่ออกแล้วพี่น้อง เห็ดหนังไก่ที่ออกแล้วจ้ะ นี่ นี่ แต่ว่าตีจะเอาดอกใหญ่ไปก่อน เอาดอกน้อยไว้จ้า นี่ พอได้เล็ม พอได้เล็มเนาะ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่กรุบกรุบ หนังไก่กรุบกรุบ หนังไก่ที่มันจะมีสองจุด จุดหนึ่งอยู่ไสเนาะ จ้ะ นี่ ไป ฟ้าวเห็ดเผิ้งหวานมาเก็บเห็ดมันปูก็ได้จ้ะ เห็ดมันปู ไม่น่าจะเก็บพี่น้อง ดอกเล็กก็ทิ้งไว้ก่อน เห็ดช่วงแรกๆมันจะแซ่บจ้ะ เห็ดช่วงแรกๆมันจะแซ่บ ขึ้นเขาสูงกะมือสั่น พอแล้ว อุ๊ย แต่หมากนี่กินได้นะคะนี่ นี่จ้ะ เอาไปย่างป่นจ้ะ ไปจุดนี้กัน ออกใหญ่แล้วไปตอนติไปนะคะ มันใหญ่แล้วเด้ โอ้ ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่แล้วจ้ะ เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้ว นู่นน่ะ เอาข้างล่างก่อนจ้ะ เห็ดหน้าแรกก็มี เอาข้างล่างก่อนเด้อจ้ะ ตีว่าติดตั้ง ถ่ายเก็บงามๆจ้ะ บ่ได้คือเก่า กำลังออกก็มีจ้ะพี่น้อง พวกเห็ดบอส ไอ้เห็ดหนังไก่จ้ะ ก็มี มันแห้งเนาะจ้ะเนาะ ฝนก็คือจั่งตกใส่อยู่จ้ะ แต่ในป่าก็ค่อนข้างจะแห้งอยู่ บ่ ดอกน้อยๆเพิ่นค่ะ แล้วก็หลายอยู่ ป่าแห้งจ้ะ มื้อนี้เอาไปพอกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิไปไกลบ่ได้แม่จ้ะ เดี๋ยวตอนนี้พอได้มีออเดอร์นำแหละ เนี่ย มันหักไป สัตว์เพิ่นย่างผ่านมันก็หักจ้ะ เอาไปกินก่อนนะคะ เนี่ย เห็ดปีนี้มันขาดน้ำนะคะ มันจะแห้งๆเนาะ มันจะบ่ใหญ่นะจ๊ะ บ่อวบ คือตอนเดือนกันยาเนาะ อันนี้ก็สิ้น อันนี้ละ งามจ้ะ พ่อใหญ่ไปโรงพยาบาลก็นอนอยู่ทอนแฮมแล้วจ้ะ คืนหนึ่ง หมอบ่อยากให้เรามาดอกค่ะ แต่ว่าเราอยากมาแหม เขาจัดห้องรับรองไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่เราอยากมาแล้วว่ะ มันเรามาแล้วตีพาขึ้นเขาหลังบ้านจ้ะ มื้อใดเนาะ มื้อฮื้อเนาะ ค่ำก็ขึ้นจ้ะ แต่มันก็จะเป็นมื้อใหม่ มื้อเราอยู่พุ้นล่ะค่ะ เสาร์อาทิตย์เนาะ จ้ะ เก็บซ่าบ่เป็นหยังเด้ค่ะพี่น้อง ติจังเจ็บมืออยู่ค่ะ ก็ไปตักบลูเบอร์รี่ได้คือเก่าแหละค่ะ แต่ก็ยังเจ็บอยู่ ไปต่อจักหน่อยค่ะ หลังบ้านก็พอได้กินอยู่จ้ะ กลุ่มหนึ่งอยู่ข้างล่างพุ้นจ้ะ แล้วติหันให้เบิ่งเนาะ มันสั้นอีหลีเด้อพี่น้อง กลุ่มหนึ่งอยู่พุ้น ติต้องลงไปเอาเด้นี่ อุ้ย ดอกหนึ่งอยู่นี่จ้ะ มันสั้นคักนะ เห็นบ่ ย่างนี่ต้องมีอันบาลานซ์นะคะ ถ้าไม่มีบาลานซ์นี่ลวกพูบเลยนะคะ นั่นแหละดอกหนึ่ง เราต้องมีบาลานซ์ อันใดพอคานได้ก็คานไปเลยจ้ะ ฮ้าย พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใช้มือนี่แหละ เก็บบัดนี้ มันจังเร็ว มันจังเร็ว มันแห้งแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งดู เห็ดแห้งๆ เลย นี่ เห็ดกำปู เห็ดมันปูกำพร้า สองดอกอยู่นี่ คือมาไกลกว่าหมู่แท้ บ่มีหมู่ ไป ติจะพาพี่น้องย่างไปทางพุ้นเด้อจ้ะ ตอนติเห็นไว้ตอนนั้นมันหลายอยู่เนาะ แต่มันดอกน้อยจ้ะ ก่อนที่เราจะไปเดนมาร์กนะคะ กลับไปก็จะไปใส่บลูเบอร์รี่ต่อพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บ ไปใส่บลูเบอร์รี่ต่อ ให้มันเสร็จจ้ะ อ้าว ปีนี้มันก็บ่ออกพี่น้อง มันแห้งแล้งเนาะ ปีกายนี่หลายๆ ตรงนี้ เอาใส่ละเห็ดตีพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่ย่างหลายละค่ะตรงนี้ เฮ้ย อย่าบอกว่าสัตว์ป่าเพิ่นมาย่างเหยียบเชื้อเพิ่นเด้อจ้ะ ย่างเหยียบเชื้อเพิ่นก็หมดติเนาะ เห็ด ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เห็นอยู่ดอกเดียว เอ้า เห็นอยู่ดอกเดียว ปีกายนี่หลายหลาย ปีกายนี่อุดมสมบูรณ์เห็ดจ้ะ ปีนี้มันรอลุ้นเบิ่งสิเป็นจั่งใด ถ้าฝนตกดีก็สิหลายอยู่จ้ะ ขึ้นไปทางเทิงแล้วก็ออกแล้วจ้ะพี่น้อง ไปหาเก็บราสเบอร์รี่กินดีกว่าจ้ะ พี้ดอกหนึ่งอยู่พี้ สองดอกค่ะ ตรงนี้ใหญ่แล้ว ดอกน้อยก็มีหลายอยู่พี่น้อง มันใหญ่หม่องบ่จ้ะ เนี่ยดอกน้อยเพิ่น เต็มเลย เห็ดบ่ออกพร้อมกันจ้ะ ปีนี้ออกบ่พร้อมกัน ออกเป็นมะย่อมมะย่อม เพิ่มแต่ออกจ้ะ หลังบ้านเป็นจั่งใดแน่เนาะนี่เนาะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตีจะไปตำแจ่วเนาะจ้ะ นี่ก็จะ ตีจะไปใส่เครื่องอบเอาจ้ะ กระเทียม หอมแดงเนาะ เห็ดที่ตีเก็บมาจ้ะ นี่ เห็ดแครอทดอกหนึ่งก็จะไปอบคือกันค่ะ แล้วจะมาตำเนาะ จ้ะ หลังจากที่เฮาเข้ากินแล้วเนาะค่ะ ป่นเห็ดของเฮาเนาะค่ะ ตีก็พาเด็กน้อยลงทะเลจ้ะ มื้อนี้จะมาลองตกปลามาแคลนเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามีบ่เนาะจ้ะ ว่าเพิ่นมาแล้วไปเนาะ ไปลองตกมาแคลนเบิ่งจ้ะ ตกปลามาแคลน ฮะ โอ้ มาแคลนกันจ้ะ ปลา ปลา
Mamma?
จ้ะ
Jeg så en fisk, han hoppa, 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 hoppa opp og så på deg. Men det var en båt som kunne ikke få luft.
อ๋อ They go this on top there. ปลาตีนยะ ปลาตีน โอ้ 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 Missa, missa. โอ้ย จุ๊จุ๊จุ๊ Yeah. Oh my goodness. Very big. Oh my goodness. Wow, very big. What do you like? Oh. โอ้ โอ้ เยอะ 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 โอ้ย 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 โอ้ มาดู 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 ฮะ โอ้ย ยอน ยอน สแก ยอน ยอน จ้า พี่น้อง เฮาพาพี่น้องมาเก็บหอยแมงภู่นี่จ้ะ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ พ่อใหญ่ไปแล้ว ไปไสล่ะ พ่อกับลูกเพิ่น เก็บหอยแมงภู่กันจ้า อึ๊บ เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า มันค่อยตัวใหญ่จ้ะ เห็นปะ นี่จ้ะ นี่ ใหญ่ ไปตกปลากับกบ นี่ โอ้ย เป็นตับๆ เลยจ้ะพี่น้อง แต่มันบ่ใหญ่ปานใดเนาะ นี่ค่ะ เลือกเอา เลือกเอา นี่ น้ำจะขึ้นแล้ว เก็บหอยกันเด้อพี่น้อง เก็บไปด้วยล้างไปด้วย ทางนี้ดีกว่า ทางใดหน่วยใหญ่ ทางใดหน่วยใหญ่ อุ้ย ทางพี้ดีกว่าจ้ะ พี้เป็นตับๆ เลยพี่น้อง โอ้ย สะออน สะออน เป็นตับๆ เลยค่ะ หอยจูบหน่วยบ่ใหญ่เนาะ อุ้ย มีแต่หอยพี่น้อง มีแต่หอยแมงภู่จ้ะ นี่ เป็นไงๆ อยู่ โอ้ย พาเก็บเห็ดแล้วก็พาเก็บหอยจ้ะ ข้างล่างตัวใหญ่ เป็นไงว่าหอยที่มันอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ มันจะได้อาหารหลายกว่า ว่าซั่นว่า หลายกว่าอยู่ข้างบนเนาะ หลายเนาะพี่น้องเนาะ หอยแมงภู่ แดดส่อง แดดส่อง แดดส่องตาพี่น้องเด้อจ้า นี่ เสียงเขาเจ้างามจ้ะ ชุบ หัวสิสักพี่น้องเอ้ย นี่พอแล้วจ้ะ เอาไปบ่หลาย เดี๋ยวใหม่เขาจะไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวนะ พอแล้ว พอลูกตกปลา Papa her også?
Jeg vet ikke hvordan fisk det er.
Hva spiser du?
Fristende å få fisk, men kanskje du tok den største.
Kanskje torsk?
Det er fisk, det.
อ๋อ
Eller noe.
Noe, noe.
Hyse.
Hyse, ja, sikkert.
Fin hyse.
Fin hyse, ja. Det var fint.
ว้า
Eller
Bleike.
Bleike, men.
Det er til mamma, så ta bort og
โอ้
Bleike!
โอ้ย almost
Kverten bare.
Almost, almost.
Festa på kverten.
Å ja, har den fryst snøre?
Snøre rundt halsen.
Ja.
Åh, au. Å, men det har bita. Det har bita.
Ja, han har bita.
Ja da, han bita.